สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วย TEAPOT วันนี้เรามีไอเดียชวนทำสตรอเบอรี่ช็อตเค้กมาฝากกันค่ะ เป็นขนมหวานที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีความนุ่มและชุ่มฉ่ำหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มจากการทำครีมนมข้นหวานกันก่อน เริ่มจากใส่ทีพอตข้นหวาน ช่วยเพิ่มรสชาติหวานมันให้กับเนื้อครีม ลงในภาชนะที่มีวิปปิ้งครีมตีฟู คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำสปันเค้กกันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยเนื้อเค้กนุ่ม ชุ่มหอม และอยู่ทรงดีขึ้น ใส่ทีพอตข้นหวานช่วยเพิ่มความหวานมันให้กับเนื้อเค้ก ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน แป้งเค้กและผงฟู จากนั้นตีผสมจนแป้งเนียนเข้ากัน ใส่โอวาเลตตีต่อจนเนื้อเค้กฟู เติมกลิ่นวานิลาและน้ำมันพืช ตีจนส่วนผสมเข้ากัน นำใส่ถาดอบรองด้วยกระดาษไขที่มีไขมัน เกลี่ยให้ทั่ว ปาดหน้าให้เรียบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที เตรียมไว้ค่ะ วางเค้กชิ้นที่หนึ่งไว้ด้านล่างกล่อง ตามด้วยทีพอตนมข้นหวานหลอดบีบกลิ่นสตรอเบอรี่ ช่วยเพิ่มรสชาติหวานและกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ บีบครีมนมข้นหวาน จากนั้นวางเค้กชิ้นที่สอง และบีบครีมนมข้นหวานอีกครั้ง วางสตรอเบอรี่สด พร้อมเสิร์ฟค่ะ สตรอเบอรี่ช็อตเค้ก สูตรนี้ต้นทุนไม่สูง หนึ่งสูตรทำได้ประมาณ สาม เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ